ต่อด้วยจังหวัดสงขลาครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำคณะครูนักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมเปิดอาคารหอสมุดและแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาหาข้อมูลครับ ที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานายเจตนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพเพื่อถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระรูปและอ่านบทอาศิรวาทถวายพระพรจากนั้นนำส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและนักเรียนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ สามสิบหก พรรษาพร้อมมอบทุนการศึกษาพระราชทานให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนจำนวน สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาท
จากนั้นพระสงฆ์สิบรูปสวดเจริญสวดพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลผู้นำศาสนาอิสลามนำขอพรดุอาจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรซึ่งตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าพระบาทได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาจักรประชาราษฎร์
ทั้งนี้หลังเสร็จพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานเปิดอาคารหอสมุดและแหล่งเรียนรู้โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลแก่นักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาโรงเรียนชุมชนในเขตอำเภอรัตภูมิและพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย